น้าเน็ก ว่างแบบนอกจากขายเนื้อทอดเทวดาแล้ว เราก็สามารถทุ่มเททุกอย่างให้กับเปิ้ลนาครได้เสมอ งั้นต้องมึงและน้าเน็กที่จะต้องมามอบสิ่งดีๆเหล่านี้ที่ดีที่สุดให้กับน้องกลุ่มนี้
นี่ก็คืออย่าหาว่าน้าสอนกับน้องๆ ไม่ค่อยมีใครกล้าแกล้งคนอย่างผมนะ คือนาครไม่บอกด้วยซ้ำว่านี่คือหนังอ่ะเห็นว่าน้าเน็กทำอย่าหาว่าน้าสอนเอออยากจะให้น้าเน็กเนี่ยเหมือนไปสอนถ่ายทอดประสบการณ์เพราะน้องเขากำลังฝึกฝนอยู่แล้วก็เออก็ได้
พี่เปิ้ลก็สามารถพูดได้เลยว่านั้นเนี่ยก็คือเบอร์หนึ่งของยุค เก้าสิบ แปดสิบ เนี่ยด้วยด้วยการให้ของเขามั้งนี่มันคือการให้สังคมโดยธรรมชาติที่แท้จริงของเขา
เฮียไม่ได้ใช้เลยแม่งเต็มฟรี
โอ้พระเจ้าปีโป้ร้องไห้ สลัดมือทุกคนทิ้งที่ข้างเราวิ่งแบบ
คาดเดาไม่ได้เลยตลอดทั้งวันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเฮ้ยยังไงวะเนี่ยตกลงกูแกล้งเขากูแกล้งเขาและสุดท้ายอ้าวไอ้เฮียกูโดนแกล้งนี่ว่า
การแกล้งเนี่ยหรือการแกล้งกันเนี่ยมันต้องต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นด้วยสัญชาตญาณของพวกเราที่เราทำเรื่องนี้มาทั้งชีวิตน่ะ
กูเชื่อคนอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยทุกวันนี้พูดถึงเรื่องนี้ยังด่านาครอยู่เลยว่ามึงเอากูไปทำเฮียอะไรเนี่ย ถึงแม้ว่าผมจะแค้นขนาดไหนแต่เออเสน่ห์ของนาครที่สามารถแกงใครต่อใครได้มาหลายสิบปีคือจบแล้วมันมีความสุข คุณนาครมึงจะต้องโดนกูสักวัน